แล้วก็ พอไปเจอที่วัดนะคะ ตอนนั้นน่ะสิ่งที่หมอพงษ์บอกด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ของที่เราเคยเช่ามาจากตำหนักปู่เบอร์2อะ คือมันมีเยอะมากโจ้มันมีทั้งกำไล ข้อมือใช่ไหม
อืม
แล้วที่ตำหนักเนี่ย เขาก็จะมีลูกศิษย์แบบมาฝากขายของขายกระเป๋าขายอะไรเงี้ย
อืม
พอซื้อมาเสร็จก็ให้ปู่เบอร์2ปลุกเสกมันก็จะมีของหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นสายสิญจน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ
ก็มีกระเป๋าสตางค์มีทั้งแบบโอ้อะไรกระเป๋ามงคลเป้มงคล
ที่แม่ให้มา อืม
เครื่องรางเครื่องประดับสร้อยข้อมือโอ้โหเยอะแยะไปหมด
<chuckles> คือหลายอย่างมากจน หมอพงษ์บอกว่าของทุกอย่างอะก็คือให้เอาไปไว้ที่วัด
เออเอาให้ไปจำเริญไว้ที่วัดให้หมดครับก็คือต้องพยายามหาด้วยนะพยายามหาที่มีเท่าที่ได้
อืม ใช่ อย่าเก็บไว้ อืม
อืม
แพรก็เลยต้อง เอาของพวกเนี้ยค่ะ ติดไปด้วยคือพยายาม รื้อเนาะในอพาร์ตเมนต์ว่าเรามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บไป เท่าที่ได้ก่อนเลยครั้งแรกที่ไปหาปู่ ท้าวเวสสุวรรณ ทีเนี้ยพอไปถึงที่วัดเราก็เอาของ พวกเนี้ยค่ะลงไปด้วย
อืม
แต่เรากำลังคิดว่าเราจะ เอาไปฝากใครหรือเอาไว้ตรงไหนดีเพราะหมอพงษ์ก็บอกว่าลองดูแล้วกันว่า เราจะสามารถไว้ที่วัดได้หรือเปล่า
อืม ใช่
ทีนี้เราก็เลยถือของลงไปด้วยนะคะแล้วก็ ครั้งแรกเลยอะค่ะที่ไปจุดธูปนะคะก็ไปอธิษฐานกับปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า ก็คือ เราเจอแบบอะไรมาบ้างยังไงนะคะก็เหมือนแบบไปกราบขอพรปู่น่ะค่ะซึ่งจริงๆตอนนั้นเราก็ คือเครียดในหลายๆอย่างเนาะเพราะว่างานมันก็หายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แต่ไปอธิษฐานตามที่หมอพงษ์บอก แล้วก็ หมอพงษ์บอกว่าให้เราอะ เอาน้ำเปล่าเนี่ยไปถวายปู่ นะคะท้าวเวสสุวรรณแล้วพอธูปหมดเนี่ยให้เราลาน้ำนั้นกลับมา ก็คือกลับมากินน่ะมันเหมือนเป็นการแบบก็คือล้างสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆด้วย นะคะ แล้วก็คือ พอเราธูปหมดเราก็ลาน้ำมาเพื่อที่จะเอากลับมาดื่มตามที่หมอพงษ์บอก เราก็จะเอาของไปไว้ที่ไหนดีหมายถึงของจากตำหนักทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรเก็บอยู่กับตัวแล้วนะคะ ก็มีพระอาจารย์นะคะรูปหนึ่งที่ท่านกำลังทำงานอยู่บริเวณนั้นน่ะค่ะเราก็เลย กราบนมัสการพระอาจารย์ว่าเราคือเจอเรื่องแบบนี้มาก็เล่าให้ท่านฟังคร่าวๆอะค่ะแล้วก็พอดีท่านเห็นสภาพแพรตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน คือดูแย่แล้วอะค่ะดูแบบจิตตกอะค่ะคือท่านก็มองรู้แล้วก็ท่านก็เมตตานะคะก็เหมือนท่านก็รับของนั้นไว้อะค่ะจำเริญที่วัด ท่านก็รับเอาไว้ให้เพราะว่าก็บอกท่านว่าแบบเราไม่อยากเก็บของนี้ไว้กับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับเอาของเนี้ยถวายท่านแล้วท่านก็จะสวดมนต์ให้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลังจากนั้นนะคะก็เราก็ พยายามคิดว่ามีของตรงเนี้ย อีกตรงไหนบ้าง หลังจากที่เราจำเริญที่วัดเสร็จเราก็กลับมานึกได้ว่าเราเอาของเนี้ย ให้พ่อเราด้วย ให้น้องเราคือจังหวะนั้นคือแบบ เราต้องไปเอาของที่น้องที่พ่อ เพื่อที่จะมาไว้ที่วัดแล้วก็มาฝากพระอาจารย์ไว้นะคะ ก็เลย โทรเล่าให้คุณพ่อฟังจังหวะนั้นน่ะคือไม่ได้ติดต่อคุณแม่แต่ว่าคุณแม่ของคุณพ่อเนี่ยเลิกกันก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะคุณพ่อก็จะอยู่อีกที่หนึ่งเพราะนั้นเนี่ย ก็เลย เราสองคนก็เลยไปรับคุณพ่อ มา ใช่ไหมแล้วก็เอาให้คุณพ่อเอาของทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะกำไลที่จะให้ป้าไปอันไหนอันไหนที่แบบเป็นของที่มาจากตำหนักปู่เบอร์2อะให้เอามาให้หมดแล้วก็แพรก็เลยตัดสินใจแบบกับโจ้ไปรับพ่อมานะคะก็ไปรับพ่อแล้วก็เอาให้พ่อเนี่ยไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ ให้พ่อเอาของมาจำเริญไว้กับพระอาจารย์ซึ่งพระอาจารย์ก็รับไว้ให้ แล้วเสร็จทีเนี้ยปุ๊บเนี่ย เราก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดแบบให้พ่อฟังนะคะตอนนั้นพ่อก็คือความเป็นแบบผู้ชายเนอะพ่อก็คงแบบ50-50ก็ยังไม่เชื่อมากเท่าไหร่นะคะแต่ด้วยความที่ว่าเราก็ไม่อยากให้พ่อแบบเข้ามายุ่งในเรื่องตรงนี้ก็ไม่อยากให้พ่อแบบเดือดร้อนไปด้วยนะคะพอหลังจากที่พาพ่อมาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็กลับไปส่งพ่อนะคะแล้วแพรก็กลับที่พักนะคะพอกลับที่พักเสร็จเราก็มานั่งนึกว่ามันยังมีอะไรที่แบบ หลงเหลืออีกหรือเปล่า ปรากฏว่าเปิดตู้ตรงนั้นตรงนี้รื้อลิ้นชักปรากฏว่าก็ไปเจอสายสิญจน์อีก ก็ไปเจอของจากตำหนักทรงอีกก็คือเหมือนกับคือโจ้คิดดูว่า มันเอาไปไม่หมดอะ
มันเป็นแบบเนี้ยครับคือเวลาของเหล่านี้เวลาเขา คือว่าไงดี เวลาของแบบนี้เวลาเขาฝากหรือว่าเขาให้เรารับมาครับของนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเคส ของโจ้กับแพงเดียวนะครับมันเป็นเคสอื่นคนอื่นก็เหมือนกัน เวลาของเหล่านี้เวลาเขาเข้ามาแล้วเรารับเข้ามาแล้ว มันเขาจะเรียกว่าไงดีเขาจะซ่อนตัวแล้วครับเขาพยายามซ่อนให้เราหาเขาไม่เจอ หรือว่าใดๆก็ตามที่เขาจะแบบเราจะหาเขาเจอได้ไม่ครบอยู่แล้วเพราะถ้าเราเจอทั้งหมดครับถ้าเราสามารถรื้อทั้งหมดได้ไปเจอ มันก็เหมือนหมดสิ่งที่เป็นสื่อกลางที่จะไป เชื่อมต่อไปหาตำหนักได้เพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็จะเป็นการยากที่จะหาให้เจอได้ครับมันจะมีความเรียกว่าเป็นความเชื่อแบบนี้ดีกว่าที่มันจะมีความเชื่ออย่างนี้ว่าถ้าจะคนที่เจอของแบบนี้ เวลาจะเอาของแบบนี้มาก็ต้องพยายามหาให้หมด นะครับแล้วก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าพยายามที่จะ จำเริญเอง ให้เอาไปไว้ที่วัดนะครับอย่าเอาไปจำเริญเองนะครับ ตรงเนี้ย ที่มีสาเหตุที่ทำไมว่าไม่จำเริญเองตรงเนี้ยก็จะมีหลายๆเพจหลายๆกลุ่มที่มีแนะนำกันอยู่ จริงๆแล้วคือถ้าเราไปจำเริญเองครับจริงๆแล้วในอันนี้เป็นความรู้สึกตัวเนาะ คือถ้าเราจำเริญเองโดยที่เราไม่รู้ครับแล้วก็เอาไปจำเริญเองโดยที่ผิดวิธีขึ้นมา การทำแบบนั้นมันอาจจะไม่ถูกแล้วอาจจะแบบ ไปสร้างทำให้เกิดมันร้ายแรงขึ้นกว่าเก่า ไปด้วยซ้ำก็มีเพราะนั้นจริงๆแล้ว อย่างน้อยคือควรจะไปปรึกษาพระก็ได้ครับพระอาจารย์รูปที่เรารู้จักหรือว่าไปวัดไหนก็ได้ลองไปถามพระตรงนั้นดูครับจะดีกว่า
นั่นแหละค่ะก็อย่างที่โจ้บอกเนี่ยมันเหมือนแบบเราก็เลยพยายามที่จะหามันก็เจออีกอะไรเงี้ยทีเนี้ยรื้อทั่วห้องเลยรอบเนี้ยก็คือรื้อทั่วห้องแบบให้ <tsk> ไม่อยากให้มีอะไรแบบหลงเหลืออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆความรู้สึกตอนที่อยู่อพาร์ตเมนต์อะโจมันเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ คือจริงๆตอนนั้นน่ะแพรอยู่คนเดียวแต่เหมือนกับเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะบางครั้งมันก็จะมีเสียงอะไรอยู่ในห้องคือเรารู้สึกอะแต่ว่าเราก็เลยแบบ รีบเอาทั้งหมดเนี้ยไปดีกว่า เพื่อความสบายใจเราแล้วก็ พอเรารื้อทุกอย่างหมดอีกวันหนึ่งอะค่ะก็บอกโจ้ไปเราไปหา พระอาจารย์แล้วก็เราก็ไปกราบปู่กันดีกว่าก็เอาของที่รื้อเจออีกรอบหนึ่งอะค่ะ ทั้งหมดเนี่ยคิดว่ารื้อหมดละรอบนี้นะคะ พอรื้อทั่วห้องเลยก็เอาไป ให้พระอาจารย์รับ ไว้อีกรอบหนึ่งนะคะก็เป็นรอบที่3ก็คือ หลังจากรอบนี้นะคะพระอาจารย์ก็รับไว้นะคะแล้วพระอาจารย์ก็บอกว่าตอนนี้ก็คือไม่ว่าจะทำวัดเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาท่านสวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสวดมนต์ทำวัดเย็นตรงนั้นอยู่แล้วก็จะมีสายสิญจน์นะคะจากทางวัดนะคะที่สวดแล้วก็ สายสิญจน์ที่โยงมาจาก ปู่ท้าวเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็จะท่านก็จะสวดให้ทุกวันนะคะกับของที่เราไปจำเริญตรงนั้น แล้วซึ่งเราก็อธิษฐานนะคะแพรก็อธิษฐานกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะว่าครอบครัวแพรเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย แล้ว หลังจากที่พระอาจารย์รับไว้อะค่ะแล้วก็ท่านรู้สึกว่าท่านสงสารเราแล้วว่าแพรก็ พูดคุยกับพระอาจารย์ว่าแพรหาวิธีช่วยแม่ค่ะเพราะว่า ตอนนี้คือไม่ได้ติดต่อกับแม่เลยเราไม่รู้ว่า จะมีวิธีไหนที่จะช่วยแม่ได้ ท่านเห็นว่า แพรเครียดแล้วท่านเห็นแพรยืนร้องไห้ คือร้องแบบ ร้องไห้แบบมันเหมือนคนไม่มีสติแล้วอะไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง ท่านก็เลยเมตตาค่ะท่านก็เลยไปหยิบธูปอะค่ะ16ดอก
อืม
คือปกติเราจะไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็คือเป็นธูปธรรมดาใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าพระอาจารย์ก็คือ ใช้ธูปใหญ่ ยาวๆเงี้ยค่ะเหมือนจุด
ธูปไหว้ธูปแบบธูปไหว้เจ้าครับที่ยาวประมาณเนี้ย อันใหญ่ๆท่านรวบมาเลยกำท่านกำมาแบบเนี้ย16ดอก ท่านกำท่านจุดนำไหว้เลย
ค่ะก็คือท่านบอกว่าเดี๋ยวจะก็คือ อัญเชิญปู่ท้าวเวสสุวรรณน่ะค่ะแล้วก็ ให้เราพูดออกมาว่าเราเนี่ยเดือดร้อนอะไรแล้วก็ ครอบครัวเราเจออะไรบ้างแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะขอพรปู่อะค่ะ จังหวะที่ พอท่านเริ่มจุดธูปใช่ไหมคะแล้วก็สวด ก็คือสวด ท่านสวดเชิญปู่ให้จังหวะนั้นน่ะคืออยู่ดีๆอะโจมันไม่มีลมเลยนะคือจังหวะที่ก่อนหน้าที่ท่านจะจุดธูปอะ มันสงบเงียบแบบมันก็ไม่ใช่หน้า จะฝนตกหรือว่าอะไรด้วยแล้วจังหวะนั้นคือพอจุดธูปปุ๊บลมแบบ แรงมากคือลมแบบมาจากไหนก็ไม่รู้ลมแบบกระคือแบบพัดมาอย่างเงี้ย ลมแรงเหมือนส่งสัญญาณให้รู้อะค่ะว่าแบบในจิตเรารับรู้แล้วว่าคือปู่มาแล้วเพราะว่า พระอาจารย์ขนลุกคือมองมาที่แขนพระอาจารย์อะพระอาจารย์ตอนสวด อัญเชิญปู่อะค่ะพระอาจารย์แบบคือขนลุกตั้งแบบลุกซู่เลยอย่างเงี้ยค่ะทั้งๆที่ ตอนแรกก่อนจุดธูปก็คือแบบ เหตุการณ์ปกติมากไม่มีอะไรเลยพอจุดธูปเชิญปู่เท่านั้นแหละลมพัดมาแล้วก็ขนลุกซู่เลย นะคะแล้วก็ พระอาจารย์ก็บอกว่าปู่มาแล้วก็คือให้อธิษฐานเลยค่ะขอเลยแล้วก็บอกเหตุการณ์ที่เราเจอมาแล้วอยากให้ปู่ช่วยอะไร แพรก็เล่าให้ฟังอะค่ะก็ขอพรปู่อะค่ะก็บอกว่า อยากช่วยแม่นาทีนั้นคือไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แม่แบบ หลุดออกมาได้ จากตรงที่ตำหนักที่2อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ครอบครัวแบบหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็บอกเจตนาว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ขออะไรจากปู่นะคะ หลังจากนั้น พอไหว้ปู่เสร็จนะคะพระอาจารย์ก็บอกว่าอันเนี้ยก็คือปู่รับรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองพาแม่ ไปเจอแบบ หมอท่านหนึ่งดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมอท่านเนี้ยก็เหมือนกับเป็นหมอที่คือช่วยคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชื่อหมอจอม ก็หมอจอมเนี่ย ท่านบอกว่าลองไปปรึกษาดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อว่าจะได้คำแนะนำดีๆอะไรเกี่ยวกับเรื่องแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอไปเจอหมอจอมอะค่ะระหว่างทางที่ เราจะไปเจอหมอจอมเนี่ยแพรก็คิดว่าเอ๊ะจะติดต่อยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พอ หาข้อมูลได้แล้วก็โทรไปนะคะโทรไปหาหมอจอมเนี่ยหมอจอมก็บอกว่า เล่าเหตุการณ์คร่าวๆให้หมอจอมฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอจอมก็เลย บอกว่าอ่ะเดี๋ยวมาเจอหมอตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอไปเจอหมอที่บ้านนะคะก็เล่าเหตุการณ์ให้คุณหมอฟังนะคะว่าแม่เราเจออย่างนี้ครอบครัวเราเจอตำหนักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอบอกว่าอุ้ยเยอะมากเลยคนที่แบบไปหลงกับตำหนักทรงอะไรอย่างเงี้ยคือตำหนักทรง แบบเยอะที่แบบตำหนักทรงที่จะเป็นของแบบไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยตำหนักทรงปลอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว หมอจอมก็บอกว่าให้พาแม่มาคือตอนแรกอะคิดว่า คือแพรอยากจะให้หมอจอมอะไปทำพิธีที่บ้าน เหมือนเรารู้ว่าที่บ้านเรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะให้หมอจอมอะไปทำพิธีไล่ขับไล่วิญญาณหรืออะไรอย่างเงี้ยออกไปให้แต่ปรากฏว่าคือหมอจอมบอกว่า มันตรงนั้นน่ะคือไม่เป็นไรให้แค่พาตัวแม่มาก่อน ทีเนี้ยมันเป็นเรื่องยากมากในการที่จะพาตัวแม่มาเพราะว่า คือเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราพูดไปอย่างเงี้ยถ้าเราพูดความจริงไปอะแม่ไม่น่ามา
ไม่มาอีกแล้วแหละ
จริง
คือด้วยความว่าอย่างที่แพรเคยบอกครับตอนที่แล้วก็
อืม
คือด้วยตัวกับโจ้เนี่ยคือแม่คือเกลียดเลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นคือสภาพคือเราก็ไม่ได้ติดต่อ มันโอ้ตอนที่ไปเจอหมอก็ไม่ได้ติดต่อแม่ค่อนข้างนานแล้วแล้วก็ด้วยความว่าหมอพงก็บอกด้วยว่า ไม่ให้ติดต่อ ทีนี้มันก็เลยต้องแบบ
อืม
มันก็เลยเป็นโจทย์ใหญ่ละว่าเราจะทำยังไงกันดี
ใช่ทีนี้แพรก็เลยนึกออกว่า มีอาจารย์ที่ สอนเต้นลีลาศ ที่เราไปเรียนลีลาศที่บ้านนะแล้วอาจารย์สอนเต้นเนี่ยค่ะ ค่อนข้างสนิทกับแม่ที่สุดละในนาทีนั้นที่เรานึกออกนะว่าเราจะให้ใครเป็นคนช่วยหลอกพาแม่มาหาหมอจอมดีซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์เพราะแม่เนี่ยน่าจะเชื่อนะคะแม่น่าจะเชื่ออาจารย์ที่สอนเต้นเรามาตั้งแต่เด็กซึ่งเราก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์นะคะที่สอนเต้นเรานะคะแต่ว่า อาจารย์ก็กลัวเหมือนกับว่าคือ แม่โกรธอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าคือสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราหลอกเหมือนกับให้อาจารย์หลอกแม่มาแล้วเกิดวันหนึ่งแบบ แม่มีสติแล้วหรืออะไรแล้วแบบก็คืออาจารย์ก็กลัวว่าแม่จะโกรธว่าหลอกมาหาหมอจอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลยเหมือนไม่สบายใจแพรก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากรบกวนอาจารย์ทีนี้แพรก็เลยมาคุยกับโจ้ว่าคือ ตอนเนี้ยเราคงต้องช่วยกันเองแล้วล่ะ เราคงต้องวางแผนกันเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะวางแผนยังไงตอนนั้นมันก็คือโจทย์ยากว่า
อืม อืม
มันก็มีอยู่ทางหนึ่งที่แพรคิดออกก็คือว่า ต้องเป็นน้องสาวแล้วล่ะเพราะจริงๆอะหมอพงจะบอกเลยว่าคือแม่เนี่ยตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับ แม่น่าจะ Anti แพรไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่า ถ้าเป็นแพรเนี่ยจะคุยยากกว่าแล้วก็แพรติดต่อกับแม่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแพรก็ไม่ได้อยากให้น้องสาวติดต่อแม่นะเพราะรู้ว่าณนาทีตอนนั้นนะมันก็ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงต่อน้องเหมือนกันคือตอนนี้คิดว่าถ้าตัวเราอะสามารถที่จะทำอะไรได้เองเนี่ยก็ไม่อยากให้น้องสาวเดือดร้อนแต่บังเอิญว่าจังหวะนั้นน่ะหมอพงษ์ก็บอกว่าคือมันจะเป็นเราไม่ได้เพราะถ้าเป็นเราเนี่ยแผนมันอาจจะล่ม คือยังไงต้องให้น้องสาวเพราะแม่เนี่ยจะค่อนข้างฟังน้องสาวมากกว่า หมายถึงโดยพื้นเดิมของแม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหมอก็เลยบอกว่ามันก็จะมีแค่น้องสาวละเพราะฉะนั้นน่ะแพรก็เลยโทรไปบอกน้องสาวว่าคือจริงๆถ้าแพรทำเองได้ก็อยากทำนะแต่ว่างานนี้มันเป็นงานใหญ่ที่ถ้าเป็นแพรเองแผนมันอาจจะไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยวางแผนว่า โทรไปขอน้องสาวว่าให้น้องเนี่ย หลอกแม่ออกมา ก็คือ หลอกแม่ว่าไปเป็นเพื่อนทำธุระหน่อย เหมือนจะไป ธุระแล้วก็พอดีว่าอยากจะไปดูดวงด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ คือวางแผนกันว่าให้น้องเนี่ยพาตัวแม่ออกมานะคะ เบื้องต้นคุยกันประมาณนี้ซึ่งน้องก็กลัวๆอยู่แหละแต่ว่าก็บอกน้องว่าถ้างานนี้ไม่ใช่น้องทำมันก็ไม่มีใครทำแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าน้องก็เลยรับปากว่าอ่ะ เดี๋ยวไป น้องเป็นคนหลอกล่อแม่ไปเองนะคะ พอเราวางแผนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นัดกัน
อืม
นะคะคืนก่อนที่จะพาแม่ไปหาหมอจอมนะคะก็คือ เราต้องไปถึงหมอจอมเนี่ยประมาณ 7-8 โมงเช้า ซึ่งที่นั่นก็จะมีคนไปรักษาเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องออกจาก ที่กรุงเทพเนี่ยประมาณตี 3 ตี 4
ใช่เพราะมันต้องวิ่งวิ่งไปรับ
ไปรับแม่
แม่ ก็คือไม่ได้ไปรับแม่หรอกคือต้อง ไป ไปรับน้องสาวแล้วก็
ใช่
ไปพร้อมวิ่งไป พร้อมๆกับ รถแท็กซี่รถที่ไปรับอะครับวิ่งไปแล้วก็เปลี่ยนรถกัน ตอนนั้นนะก็ต้องไปรับที่จัง ไปที่บ้านทีหนึ่งแล้วก็ต้องวกไปหาหมอจอมอีกทีเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาตีรถประมาณ น่าจะกว่าจะถึงหมอจอมรวมเวลามันประมาณ4 ชั่วโมงได้ก็เลยต้องเร่งไปตอนเช้าค่อนข้างเช้าตรู่เลย
ใช่ค่ะ
เช้ามืดเลยดีกว่าครับอืม
แล้วตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่า พอเราวางแผนกันเสร็จอะแพรก็จะอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เนาะแล้วส่วนโจ้อะโจ้ก็กลับไปที่บ้าน อะ พอจังหวะคืนก่อนที่จะไปหาหมอจอมอะค่ะ ที่อพาร์ตเมนต์แพรโจปกติเนี่ย หมามันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงหมาหอนเลยนะ แล้ววันที่ตัดสินใจ จะไปหาหมอจอมอ่ะ มันก็มีเหตุการณ์แปลกๆที่แบบคือเกิดขึ้นมากับแพรก็คือว่า แพรอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์แล้วอยู่ดีๆมันมีเสียงแบบ ประมาณสัก เที่ยงคืนกว่าหมามันหอนแบบว่า คือตรงนั้นนะโจ้มันเป็นอพาร์ตเมนต์ในเมืองอ่ะ มัน
อืม
คือหมาเนี่ยมันไม่น่าหอนดังขนาดนั้นปกติอย่างมากก็แค่ได้ยินเสียงหมาเห่าแต่นานๆครั้งเลยนะ
อืมเพราะว่าตรงนั้นนะตรงจุดตรงอพาร์ตเมนต์ที่แพรอยู่ตรงนั้นมัน โอ้ยมันเป็นแบบ ทางรถผ่านแล้วก็ผ่านเคยตอนที่ไปรับทีไรอะครับมันไม่ได้มีหมาแบบ โอ้ยมันเป็นริมถนนเลยเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่ได้จะมีแบบหมาจรจัดเยอะรวมกันแบบสี่ห้าตัวขนาดนั้นไม่ จะเจอทีวิ่งทีก็โอ้โหนานๆทีเลยเพราะรถมันเยอะมากครับตรงนั้นอะหมาก็ไม่น่าจะมาแบบมาวิ่งพล่านได้เยอะ
แล้วทีเนี้ยพอหมาหอนแบบหอนแบบไม่หยุดเลยเที่ยงคืนกว่าแพรเริ่มรู้แล้วว่าแบบเหมือน เขามาส่งสัญญาณละเพราะว่า รู้ว่าแพรกำลังจะทำอะไรอยู่เหมือนแบบไปช่วยแม่อะไรเงี้ยแต่เหมือนเสียงน่ะมันอยู่ในระยะที่ไกลออกไปอ่ะเหมือนเขาไม่สามารถที่จะเข้ามาในบริเวณที่เราอยู่ได้หรอกคือเสียงหมาหอนมันมาจากเหมือนมันอยู่จากข้างนอกอพาร์ตเมนต์เราแต่เราสามารถได้ยิน แล้ว แพรก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราต้องแบบพยายามแบบทำจิตแข็งสู้อะไรเงี้ยแม้ได้ว่าในใจเราจะกลัวก็ตามนะแต่ว่า นาทีนั้นทั้งกลัวแต่ก็ต้องข่มใจไม่ให้กลัวเพราะเราอยู่คนเดียวแล้วเราก็ต้องไปช่วยแม่เราก็ต้องเข้มแข็งเนาะ แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นมันก็จะมีคนโทรมาป่วนเราทางโทรศัพท์คือช่วงจังหวะนั้นเป็นเวลาตี 2แพรพยายามจะหลับเพราะว่าจะต้องออกประมาณตี 3กว่าโจจะมารับ แล้วมันนอนไม่ได้เลยโจเพราะว่า คือเพื่อนอะที่เรียนไกด์ด้วยกันแล้วก็เป็นอีกประมาณสัก 3-4 คนนะคะจะมีเพื่อนสนิท ของแพรด้วยนะคะที่แบบ ผู้หญิงเพื่อนสนิทเนี่ยก็โทรมานะคะ แบบ อาการเขาอะที่เพื่อนคนนี้โทรมามันผิดปกติเพราะว่าคือเพื่อนคนนี้แพรเคยแนะนำให้เขาไปหาปู่เบอร์2อยู่ เหมือนกัน แล้วซึ่งเขาก็ได้รับกำไรแล้วก็เคย ไปหาปู่เบอร์2เพราะฉะนั้นน่ะเหมือนกับเขาก็ ลิงก์มา ผ่านการติดต่อเรามาอะไรเงี้ยคือเขาก็แบบ โทรมาเหมือนโทรมาป่วนโทรมาแบบจี้แบบไม่หยุดเลยนะโทรมาจี้รับให้แพรรับสายให้ได้ แต่ปรากฏว่า คือแพรก็ตัดสายแล้วก็ไม่รับเลยคือคืนนั้นน่ะก่อนที่จะพาแม่ไปหาหมอจอมเนี่ย มีโทรศัพท์แบบเนี้ยมาประมาณ 30-40 สาย จากคน 3-4 คนที่พยายามโทรมาป่วน แต่แพรก็ไม่รับสายเลย จน ประมาณเพราะว่าแพรต้องใจแข็งเราคือจะไปช่วยแม่เนาะ เราก็ไม่อยากให้ใครรู้ถึงแผนนี้พอถึงเวลาโจ้มารับแพรก็ประมาณเกือบตี 4ทีเนี้ยจากอพาร์ตเมนต์แพรก็ต้องไปรับน้องใช้เวลาไปรับน้องตอนนั้นก็ประมาณ20นาทีถึง30นาที พอวิ่งรถไปจอดรถ ตรงนั้นก็จะเป็นหน้าคอนโดน้อง ช่วงจังหวะที่รอน้องพอใกล้ถึงเนี่ยก็โทรไปแล้วว่ามาจอดรถรอแล้วนะประมาณตี 4เสร็จปุ๊บ น้องก็ กำลังแต่งตัวแล้วกำลังจะลงมาช่วงจังหวะที่เรารอน้องอยู่อะ แล้วเราจอดรถหน้าคอนโดอะ ที่เราเห็นกันโจ้ เรามองหน้ากันคือแบบ มันมีเงาดำอะ เรารู้สึกว่ามันเป็นเงาดำที่แบบ มันเยอะมากนะเดินตัดหน้ารถเราคือแบบจอดอยู่หน้าคอนโดแล้วจังหวะนั้นมันไม่มีคนมันมืดตี 4ยังไม่มีใครออกมาแล้วมันเป็นเงาดำที่แบบวิ่ง ผ่านหน้ารถเราไปมาไปมาซึ่งแพรก็มองจ้องแบบเนี้ย เราก็แบบเฮ้ยตาฝาดหรือเปล่า แล้วแพรก็เลยแบบ หันไปมองหน้ากับโจ้ ว่าเห็นเหมือนกันไหม โจ้ก็เห็นใช่ไหม
อืมใช่ครับตอนแรกมันคือทีแรกอะทีแรกมันเอาตรงๆทีแรกมันก็จะคิดแหละว่า
คือ
มันเป็นจุดเรียกว่าอะไรมันเป็น ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าหนึ่งละกันแต่ทีแรกก็ต้องคิดว่าได้ว่าเอ๊ะมันมีรถวิ่งสมมติมันมีรถวิ่งผ่านมาเนาะ รถวิ่งฉายไฟแล้วรถเขาเปิดไฟวิ่งเพราะมันกลางคืนอยู่มันวิ่งมันก็จะมืดอะฟ้ามืด วิ่งแล้วเขาเปิดไฟแล้วมันมีแสงมืดแล้วมันมีเงาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอะ คือจังหวะนั้นอะที่มันเห็นเงาอะ คือมันไม่ได้มีรถไงครับมันไม่ได้มีรถวิ่งผ่านไม่มีแสงไฟสาดเข้ามาหรืออะไรใดๆเลยคือมัน เงียบกริบ แล้วมันก็จะเห็นคือมันถามว่ามันเห็นแวบขนาดชัดๆไหมอะ แต่คือมันจะเห็นแบบ หางตา
เป็นเงาคน
เงาคนตามหัวมุมอย่างเงี้ย ฟึบแวบเดียวคือเห็นชะแวบชะแวบชะแวบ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 แบบตามมุมตามซอกอะไรแบบเห็นเป็นเงาดำๆที่มัน เรียกว่ามันไม่ควรจะมีเงาตรงนั้นอ่ะมันก็มีแล้วหายไปแล้วก็โผล่อีกข้างหนึ่ง คือมันเห็นตลอดเวลาเห็นเป็นแบบ แต่ละจุดแต่ละจุดอย่างนั้นอะคือเห็นเลย
ใช่ค่ะแล้วจังหวะนั้นนะก็คือว่าแพรจะบอกว่าพอจังหวะที่เห็นเงา แต่เขาจะไม่เข้ามาบริเวณรถคืออยู่หน้ารถแล้วก็ผ่านข้างรถอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้เข้ามาใกล้บริเวณรถนะ เพราะว่าณวันนั้นน่ะแพรถือปู่ท้าวเวสสุวรรณ แพรจะบอกว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์เนี้ยพระอาจารย์ให้ติดตัวมา ตอนที่พระอาจารย์ไปธุดงค์อะค่ะ ก็คือท่านก็เล่าประวัติท้าวเวสสุวรรณให้ฟังนะคะ แล้วก็ คือปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์เนี้ย ท่านให้มาเพื่อที่จะช่วยแม่ก่อน ให้หลุดจากตรงนี้นะคะ คือเหมือนกับให้ติดปู่ไว้กับตัวนะคะ เวลาที่จะแบบไปไหนหรือว่าเวลาที่ต้องการแบบไปช่วยแม่ แล้วจังหวะนั้นแพรก็เลยรู้ว่า อ๋อ คือที่เราเห็นเงาอยู่ไกลๆอะ แต่ไม่เข้ามาใกล้รถเราเนี่ย เพราะว่าแพรถือปู่อยู่ในมือค่ะ จะเป็นองค์แบบ จะเป็นองค์ขนาดเนี้ยค่ะ ประมาณ เท่าฝ่ามือ
ก็น่าจะประมาณ5นิ้วได้ครับสูงประมาณ5นิ้วองค์เล็กๆแต่ว่า
ใช่
ตรงฐานท่านอ่ะ จะถูก เหมือนก็คือท่านเอามายึดไว้กับ เขาเรียกว่าไงดีมันจะเป็นแท่นตะเกียงเจ้าพายุครับแต่มันเป็นตะเกียงแบบตะเกียงเชิงเทียนอ่ะ แต่ว่ามันเอามาติดไว้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นที่เอาไว้ใช้
ปู่เวสอะค่ะ ก็คือองค์เนี้ยก็คือจริงๆแล้วเป็นองค์ที่แบบพระอาจารย์ท่านน่ะก็คือจะบูชาไว้ตลอดเวลา แต่พระอาจารย์รู้ว่าเราต้องช่วยแม่ท่านก็เลยเหมือนกับให้องค์นี้เรามาเพื่อที่จะ ให้เราอะไปช่วยเหลือแม่ แล้วก็คุ้มครองเราให้ปลอดภัย แล้วก็เราก็ว่าเอ๊ะทำไมเงาดำแบบ ไม่เข้ามาใกล้เรา ได้แต่ผ่านผ่านผ่านแบบเนี้ย แล้วก็ไม่เข้ามาใกล้ เราก็แบบนั่งนิ่ง แต่ก็คือใจดีสู้เสือ เราก็มีกันอยู่2คนนะ ตอนนั้นคือตัดสินใจช่วยแม่แล้วก็คือเราจะถอยกลับไม่ได้ คิดในใจว่า เราอาจจะต้องเจออยู่แล้ว แบบนี้ในเมื่อ เพราะว่าคือเขาก็ไม่ต้องการให้เราไปช่วยแม่ออกมา